รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงาน นางสาววิชญาดา แกล้วกล้า ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาววิชญาดา แกล้วกล้า ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ สถานศึกษาโรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต หนึ่ง สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภาระงาน ชั่วโมงการสอน สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาคณิตศาสตร์การค้นคว้าเพื่อเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนงานทะเบียน ดี เอ็ม ซี และงานพัสดุ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสิรินธร ระดับอุดมศึกษาครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกประถมศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องความยาวเส้นรอบรูปและพื้นที่ของวงกลม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ Discovery Method หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีปัญหาเรื่องการจดจำสูตรของรูปเรขาคณิต หาความยาวเส้นรอบรูปและหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตได้ไม่ถูกต้อง ปัญหาดังกล่าวอาจส่งผลต่อเนื่องถึงการนำความรู้เรื่องความยาวเส้นรอบรูปและการหาพื้นที่รูปเรขาคณิตไปใช้ในชีวิตจริง ปัญหานี้อาจมีสาเหตุมาจากผู้เรียนไม่ได้ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง แต่อาศัยการท่องจำสูตรต่างๆเพียงอย่างเดียว ดังนั้นเมื่อพบเจอสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความยาวเส้นรอบรูปและพื้นที่ของวงกลม ผู้เรียนจึงไม่สามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้อง สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ดำเนินการตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องความยาวเส้นรอบรูปและพื้นที่ของวงกลม โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ Discovery Method เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง เก็บข้อมูลและสะท้อนผล สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องความยาวเส้นรอบรูปและพื้นที่วงกลมสูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด คือร้อยละ หกสิบห้า คะแนน และผู้เรียนร้อยละ แปดสิบ มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้โดยเน้นกระบวนการ Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ Discovery Method ในระดับมากขึ้นไป สามจุดสอง เชิงคุณภาพ ผู้เรียนเป็นผู้มีทักษะในการแสวงหาความรู้ สามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม
สี่ สรุปผลการดำเนินงาน ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหก มีผลสัมฤทธิ์รายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องความยาวเส้นรอบรูปและพื้นที่วงกลม สูงกว่าร้อยละ หกสิบห้า คะแนน ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า มีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนรู้โดยเน้นกระบวนการ Active Learning และการจัดการเรียนรู้แบบค้นพบ Discovery Method ในระดับมากขึ้นไป ขอบคุณค่ะ